สมเด็จพระมหาธีราจารย์เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเมตตาเป็นประธานฝ่ายบรรพชิตพิธีพระราชทานเพลิงศพนายธวัชชัยทวีศรีอดีตเอกอัครราชทูตไทยกรุงนิวเดลีประเทศอินเดีย เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถระสมาคมเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเมตตาเป็นประธานฝ่ายบรรพชิตนายดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ในพิธีพระราชทานเพลิงศพนายธวัชชัยทวีศรีอดีตเอกอัครราชทูตไทยณกรุงนิวเดลีประเทศอินเดียโดยมีพระพรหมเสนาบดีพระเถรานุเถระแขกผู้มีเกียรติกัลยาณมิตรสาธุชนร่วมพิธีณเมรุวัดสระเกศราชวรมหาวิหารเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานครเมื่อวันที่เจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมา